สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผมโอ้โหอากาศดีมากเลยเช้านี้ ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ เป็นวันที่2นะฮะวันที่2นะที่เอ็มอยู่จำปาดงนะโอ้โหมี นางรำกลุ่มใหญ่นะมาแต่เช้าเลย คักแต่เช้าเลยวันนี้ เห็นว่ามีลำเนาะมีลำแต่เช้านะครับยาชี FC ก็สบายใจเนาะยาชีก็ดีขึ้นแล้วนะฮะดีขึ้นแล้ว เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะครับผม จากเมื่อวานไปหาหมอนะครับที่รพสตจำปาดงนะครับ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะฮะ โอ้สวยงามมากนะครับอากาศดีนะวันนี้นะเช้านี้นะแดดยังไม่ออกเลยนะครับ แดดยังไม่ออกเลย นี่นะ Infinity จุด ศูนย์ถ่วงไอ้จุดส่วนหางนะ เม่น ส่วนหาง ส่วนหางขององค์ปู่ปาริจิต นาคราชนะครับ บรรยากาศอ๋อนางรำมาเยอะนะมาเยอะมาแต่เช้าเลย ภาษานะภาษาก็มานะภาษา ไม่ ภาษานะ บรรยากาศล่าสุดนะครับก็มีนางรำมานะแต่เช้าเลยมาเยอะเลยนะครับ อากาศดีนะอากาศดีนะวันนี้แดดไม่ออกนะครับ แดดไม่ออก ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะฮะ บรรยากาศสวยๆนะครับ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราช โอ้มอไซค์มาเยอะเลย มอไซค์นางรำนะมอไซค์นางรำ ก็ติดสถานการณ์นะครับ จนถึงพรุ่งนี้นะครับ MU9 นะ นี่นะครับเต็มเลยนะครับรถ เอาใส่กลุ่มใหญ่เลย ก็คือคักแต่เช้านะคือคักแต่เช้านะวังปู่ปาริจิตนะครับผม ก็สาธุสาธุสาธุนะครับกับองค์ปู่นะครับ มาคุ้มครองดูแลลูกหลานนะครับ ทั่วโลก มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับผม โดยบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราช เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้านะ ป้ายนะป้ายร้านนะป้ายร้าน ป้ายร้านสมพรปาก บรรยากาศด้านหน้านะครับ ตรงป้ายนะ ก็รอนะรอเดี๋ยวมีรำแน่นอนนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศงานรำมาฝาก FC ด้วยนะครับ ป้ายปู่ปาริจิตนะครับ เช้านี้ สวยงามนะครับนี่ป้ายสีขาวๆนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช ชื่อเสียง ดังก้องโลก นี่เดินเข้ามาประตูนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ความสวยงาม ความสวยงามของปู่ปาริจิตนะครับบรรยากาศเช้าๆวันอาทิตย์นะครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ แดดยังไม่ออกเลย 2 โมงกว่าแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลพระพรหมนะครับ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้า ด้านข้างนะครับของปู่นะครับ สวยงามนะครับนี่ โอ้ ลมโชยๆ นะ ลม ลมโชยดีมากเลย บรรยากาศ อากาศเช้านี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ MU9 ด้วยนะครับผม แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกช่อง แล้วก็ขอให้ทีมงานลุงช่างเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ได้ข่าวว่าจะกลับวันนี้ น่าจะถึงค่ำๆ นะครับ ค่ำๆ เย็นๆ สวยงามนะครับนี่ มีแต่สิ่งสวยงาม โอเคนะครับ สวัสดีครับ